มารู้จักกับ Mambo สาวม้าร้อยมีมกันหน่อยดีกว่า เพราะล่าสุดครับ ตัวเธอไปโผล่ในเกม
Mambo Mambo
Dota ทู แล้วนะ Mambo ครับ หรือชื่อที่แท้จริงของเธอคือมังกิทานิเอ่อมังกิทานิเฮาจะ มากิทินิทานเฮาเซอร์นะครับ ตัวเธอครับ ขอเรียกว่า Mambo แล้วกันตอนเข้ามาเกมมาใหม่ๆนะครับไม่มีใครสนใจตัวเธอเลย จนกระทั่งอีเวนต์หนึ่งครับ ตัวเธอพูดคำพูดติดปากที่น่าสนใจว่า Mambo โอมาซึริ Mambo ซึ่งคำพูดนี้เองครับทำให้เธอได้รับฉายาว่า Mambo ครับ และจุดนี้เองครับทำให้ community ชาวจีนครับโดนเส้นมากคำว่า Mambo เนี่ยเอาตัวเธอครับไปเป็นมีมไปเป็นคลิปทำคลิป brainrot มากมาย และนี่คือหนึ่งในตัวอย่างคลิปครับ จากนั้นครับความดังของเธอนี่ระเบิดเป็นพลุแตกครับ และล่าสุดครับใน Dota ทู ครับผมเกมที่โด่งดังนะ ล่าสุดจะมีการแข่งระดับ World และหนึ่งในทีมที่เข้าไปแข่งในระดับ World นั่นน่ะคือ The Yakuto Brother ครับ ซึ่งเขาเลือกสาม Chat View คือ สามคำพูดที่สามารถใส่ไปในตัวเกมได้ครับสองคำพูดแรกครับเป็นภาษาจีนธรรมดา แต่คำพูดสุดท้ายนี่แหละครับเป็นภาษาญี่ปุ่นที่พูดว่า Mambo โอมาซึริ
Mambo Mambo
Mambo เรียกได้ว่าชัดเจน ติดแค่ว่าคนพากย์ไม่ได้พากย์เองนะครับน่าจะให้คนอื่นมาพากย์เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะ มารู้จักกับ Mambo สาวม้าร้อยมีมกันหน่อยดีกว่า เพราะล่าสุดครับ ตัวเธอไปโผล่ในเกม
Mambo Mambo
Dota ทู แล้วนะ Mambo ครับ หรือชื่อที่แท้จริงของเธอคือมังกิทานิเอ่อมังกิทานิเฮาจะ มากิทินิทานเฮาเซอร์นะครับตัวเธอครับ ขอเรียกว่า Mambo แล้วกันตอนเข้ามาเกมมาใหม่ๆนะครับไม่มีใครสนใจตัวเธอเลย จนกระทั่งอีเวนต์หนึ่งครับตัวเธอพูดคำพูดติดปากที่น่าสนใจว่า Mambo โอมาซึริ Mambo ซึ่งคำพูดนี้เองครับทำให้เธอได้รับฉายาว่า Mambo ครับและจุดนี้เองครับทำให้ community ชาวจีนครับโดนเส้นมากคำว่า Mambo เนี่ยเอาตัวเธอครับไปเป็นมีมไปเป็นคลิปทำคลิป brainrot มากมาย และนี่คือหนึ่งในตัวอย่างคลิปครับ
Mambo
จากนั้นครับความดังของเธอนี่ระเบิดเป็นพลุแตกครับ และล่าสุดครับใน Dota ทู ครับผมเกมที่โด่งดังนะ ล่าสุดจะมีการแข่งระดับ World และหนึ่งในทีมที่เข้าไปแข่งในระดับ World นั่นน่ะคือ The Yakuto Brother ครับ ซึ่งเขาเลือกสาม Chat View คือ สามคำพูดที่สามารถใส่ไปในตัวเกมได้ครับสองคำพูดแรกครับเป็นภาษาจีนธรรมดา แต่คำพูดสุดท้ายนี่แหละครับเป็นภาษาญี่ปุ่นที่พูดว่า Mambo โอมาซึริ
Mambo Mambo
Mambo เรียกได้ว่าชัดเจน ติดแค่ว่าคนพากย์ไม่ได้พากย์เองนะครับน่าจะให้คนอื่นมาพากย์เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะ